สวัสดีครับ พบกับผมนายเล็กสบาย CH กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสทำคลิปที่สอง ตอนพิธีบวงสรวง องค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณให้กับพี่บัณฑิตคำยนต์เป็นคลิปที่สอง ณ วัดเขาไม้แดง ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีอีกครั้งครับ และสำหรับการทำคลิปพิธีบวงสรวง ผมจะทำการแบ่งคลิปวิดีโอออกเป็น part part นะครับ เพื่อที่คลิปจะได้ไม่ยาวจนน่าเบื่อจนเกินไป และสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปจบพิธีองค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ สำหรับพิธีบวงสรวงองค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณจะเริ่มพิธีในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดเขาไม้แดง เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีในตอนเช้าของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางลูกศิษย์ของวัดเขาไม้แดงก็ได้เริ่มเตรียมสถานที่กันอย่างขมักเขม้น และสำหรับการเตรียมงานพิธีบวงสรวงก็จะเริ่มเตรียมงานกันตั้งแต่เช้ากันเลยทีเดียวครับ และในงานนี้ก็ได้มีเจ้าหน้าที่จราจรมาอำนวยความสะดวก และเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีพร้อมพยาบาลของโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีก็ได้มาทำการตรวจวัดชีพจรพร้อมตรวจวัดอุณหภูมิให้ฟรีครับ นอกจากนี้ยังมีโรงทานที่ผู้มีจิตศรัทธามาเปิดโรงทานให้ทุกท่านได้รับประทานอาหารกันอีกด้วยครับและในช่วงที่รอเวลาทำพิธี ในระหว่างนี้ทางพราหมณ์บัณฑิตคำยนต์ก็ได้ทำการเตรียมปรำพิธีให้พร้อมกับการทำพิธีบวงสรวงองค์เทวา และภายในงานบวงสรวงครั้งนี้ก็ได้มีนางรำมาทำการรำถวายในงานอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีพระเกจิอาจารย์ดังหลายท่านที่ทางลูกศิษย์ลูกหาของวัดเขาไม้แดงไปนิมนต์มาเก้ารูปและนอกจากนี้ยังมีท่านเจ้าภาพผู้ออกทุนสร้างองค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณจากต่างประเทศก็ได้มาร่วมทำพิธีอีกด้วย ในระหว่างที่รอทำพิธี ทางมัคคทายกก็ทำการประกาศพูดคุยในงาน ชี้แจงขั้นตอนการทำพิธีบวงสรวง พร้อมกับพูดคุยเพื่อคั่นเวลาก่อนทำพิธีครับ
ทาพิเศษเราจะเริ่มในเวลาสี่โมงเย็น นะแต่ว่าบวงสรวงในเวลาบ่ายสองโมง และละสองท่านสามท่านนะวันนี้นะก็ทราบว่ามาแล้วท่านหนึ่งนะพูดมองไปนนก็เห็นแล้วก็อยาก
และแล้วในช่วงเช้าถึงตอนเที่ยงของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเตรียมพิธีบวงสรวงองค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณ ก็พร้อมสำหรับการทำพิธี พอถึงเวลาช่วงบ่าย ทางพราหมณ์บัณฑิตคำยนต์ ก็ได้ทำการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการทำพิธีบวงสรวง พิธีบวงสรวงเริ่มในเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที เมื่อถึงเวลาทำพิธีบวงสรวง ทางมัคคทายกก็ทำการประกาศว่า ก่อนจะทำการบวงสรวง ทางพระผู้ใหญ่อาวุโสภายในวัด ต้องไปทำการน้อมบูชาพระรัตนตรัย ณ อุโบสถของทางวัดเขาไม้แดงก่อน หลังจากนั้นลงจากอุโบสถ ไปทำการสักการะสรีระสังขารรูปหล่อหลวงพ่อยงยุทธสักการะหลวงพ่อพุธ ตามลำดับ ณ ศาลารูปหล่อหลวงพ่อยงยุทธ หลังจากนั้นทางลูกศิษย์ลูกหาของทางวัด คุณณรงค์ใจดี ก็เป็นตัวแทนสานุศิษย์ ไปทำการจุดธูปเทียนณศาลพระพรหมด้านบน หลังจากนั้นทางมัคคายกก็ประกาศว่าทางเจ้าภาพจะทำการจุดธูปเทียนหน้าประรำพิธี โดยทางท่านเจ้าภาพจะทำการทยอยมาทีละท่าน
ที่มีรายชื่อเรียนเชิญเลยนะครับออกมาได้เลยนะครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนประจำปีมะโรงนะครับ อาอี้นะครับจากมาเลเซีย ตัวแทนจุดปีมะเสงนะครับคุณทร คุณทรกิจนะครับเรียนเชิญนะครับตัวแทนจุดปีมะเสง มาถึงแล้วออกมาด้านหน้าเลยจ้ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ส่งเทียนให้
ครับ ก็ขอตัวแทนที่เรียบแล้วนะครับ ยืนหน้ากระดานแล้วเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ส่งเทียนให้นะครับ
เจ้าหน้าที่ส่งเทียน
เดี๋ยวจุดพร้อมกันเลยครับ
มาถึงแล้วออกมาเลยนะครับยืนด้านหน้าเจ้าหน้าที่จะได้ส่งเทียนให้นะครับ
หลังจากจุดธูปเทียนพร้อมทุกท่านเจ้าภาพแล้ว ทางพราหมณ์บัณฑิตคำยนต์ก็เริ่มทำการทำพิธีบวงสรวง
สีสีวันนี้เป็นวันดีอุดมฤกษ์ณ บัดนี้ได้ดิถีอันเป็นมงคลฤกษ์ข้าพระพุทธเจ้าพราหมณ์บัณฑิตคำยนต์และคณะผู้มีจิตศรัทธาจะกระทำพิธีกรรมบูชายาคพิธีตามคติประเพณีบรรวิสัยจารีตโบราณข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญเดชานุภาพอภินิหารสัพพะอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและครูบาอาจารย์ทุกแห่งหนจงประสาทประสิทธิกิจพิธีโดยอิสรานุภาพขอพรให้สำเร็จกิจด้วยเถิดข้าพระพุทธเจ้า
พิธีในครั้งนี้ใช้เวลาในการทำพิธีบวงสรวงโดยประมาณ สอง ชั่วโมง
เทวาภิเษกพุทธาภิเษก ท้าวเวสสุวรรณท้าวคุ้มภัยท้าวบันดาลโชคขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จสมดังปรารถนาในการบัดนี้เถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
หลังจากทำการกล่าวพิธีบวงสรวงจบ ก็มีการตีฆ้องและมีการเป่าหอยสังเพื่อทำการจบพิธี
เจ้าหน้าที่เป่าสังและตีฆ้องด้วยครับ แล้ว แล้วที่เหลือขอปักธูปเทียนนะครับที่เหลือนางรำรำถวายได้เลยนะครับ ขอเชิญนางรำมารำถวายได้เลยนะครับ
สำหรับคลิปบวงสรวงองค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณ Part ที่หนึ่ง ผมก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการต่อคลิปวิดีโอให้ใน Part ที่สองครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ